ข้าวแกงจ้าข้าวแกงถูกๆจ้า ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ขายแต่ไข่พะโล้ลูกค้าก็ไม่เข้าร้านพอดีแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าร้านล่ะเนี่ย
ป้า จ่ายค่าเช่าที่ฉันมาได้ละเนี่ยครบ2 อาทิตย์แล้วนะ
คุณพรป้ายังไม่มีเงินเลยจ้าพรุ่งนี้คุณพรค่อยแวะมาใหม่ได้ไหม
อะไรกันป้า นี่ป้าคิดจะเบี้ยวฉันเหรอ
ป้าไม่ได้เบี้ยวแต่ป้าไม่มีจริงๆ
ได้ ในเมื่อไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ งั้นก็ไม่ต้องคงต้องขายมันแล้ว
อย่าคุณพรอย่า สั่งข้าวเหรอจ๊ะ
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะ
เปล่าได้ยังไงเอามือลูบท้องขนาดนั้นท่าทางจะหิวแล้วสิ
ไอ้หิวอ่ะหนูก็หิวอยู่หรอกค่ะแต่ว่า หนูมีเงินไม่พอ
ไม่ได้ทำงานเหรอถึงได้ไม่มีเงินน่ะ
ทำค่ะแต่ว่า แม่หนูเขาไม่สบายอะค่ะเงินทั้งหมดหนูต้องส่งกลับไปให้แม่หมดเลยอะ
โถแม่คุณน่าสงสารจริง มาป่ะเข้าไปนั่งก่อนป่ะจะกินอะไรเดี๋ยวป้าตักให้ไม่คิดตังค์หรอก
อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะป้าหนูเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก จะกินอะไรล่ะ มีพะโล้มีผัดกะเพรามีพะแนงหมู
งั้นหนูขอแค่ข้าวราดน้ำไข่พะโล้ก็พอค่ะหนูกลัวป้าขาดทุน
จะขาดทุนอะไรกินแต่น้ำพะโล้อะมันจะอิ่มอะไรล่ะแค่ไข่พะโล้ป้าไม่ขาดทุนหรอก ไปไปเข้าไปนั่ง
ขอบคุณนะคะทำไมป้าใจดีกับหนูจังเลยอะ
น้ำอยู่ตรงนั้นนะแม่หนู
ขอบคุณค่ะ
ป้าครับข้าวเปล่าขายไงครับผม
ข้าวเปล่าอย่างเดียว10 บาทจ้ะ
งั้นผมเอาข้าวเปล่าจานหนึ่งครับ
วันนี้ขับรถไม่ได้เงินเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มถึงได้มีเงินแค่นี้
ก็พอได้ครับป้าแต่มันได้น้อยครับอีกอย่างผมอยากเก็บเงินไว้ลงทุนทำธุรกิจด้วยครับช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดก่อนครับไม่อยากขับวินไปตลอดชีวิต
ไปงั้นเข้าไปนั่งไปเดี๋ยวป้าไปเสิร์ฟให้
โอ้
ข้าวมาแล้วจ้า
เออป้าครับ ผมสั่งแต่ข้าวเปล่าไม่ใช่ครับทำไมราดไข่พะโล้มาให้ด้วยครับ
เออนะไม่ต้องสงสัยหรอกกินกินไปเถอะ
ขอบคุณครับ
ทำไมยังไม่มาอีกนะ มานี่ เอาไปกินไป
ป้าคะ ทำแบบเนี้ยไม่กลัวขาดทุนเหรอคะ
ช่วยเหลือคนลำบากอ่ะเขาไม่เรียกว่าขาดทุนหรอกจ้า ได้ไม่ถึง500แล้วพรุ่งนี้จะพอซื้อของมาขายเหรือเนี่ย ฮัลโหลคุณพร
ป้า นี่เดือนหนึ่งแล้วนะ เมื่อไหร่ ป้าจะมาจ่ายค่าเช่าร้านฉันสักที
คุณพร ตอนนี้ป้ายังไม่มีเงินเลยนะจ๊ะ คุณพรรอไปอีกสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่มีเงินได้ไงป้า นี่ป้าขายของหรือทำโรงทานฮะเนี่ย ถึงไม่มีเงินมาจ่ายค่าเช่าที่อ่ะ
ป้าขอเวลาอีกสัก2 อาทิตย์จ้า
ได้ ฉันให้เวลาป้าแค่2 อาทิตย์ แต่ถ้าป้าไม่มีจ่าย ป้าเจอดีแน่
แล้วนี่เราจะไปหาเงินที่ไหนมาจ่ายให้เขาล่ะเนี่ย ข้าวแกงจ้าข้าวแกงถูกๆจ้า ข้าวแกงจ้า
ป้าวันนี้มีอะไรกินบ้างอะ
มีไข่พะโล้จ้า
มีแค่ไข่พะโล้เหรอไม่มีอย่างอื่นบ้างเหรอ
จ้ะมีแต่ไข่พะโล้จ้ะ
งั้นฉันไม่กินละเดี๋ยวฉันไปกินร้านอื่นแทน
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ขายแต่ไข่พะโล้ลูกค้าก็ไม่เข้าร้านพอดีแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าร้านล่ะเนี่ย คุณพร
ป้า จ่ายค่าเช่าที่ฉันมาได้ละเนี่ยครบ2 อาทิตย์แล้วนะ
คุณพรป้ายังไม่มีเงินเลยจ้าพรุ่งนี้คุณพรค่อยแวะมาใหม่ได้ไหม
อะไรกันป้า นี่ป้าคิดจะเบี้ยวฉันเหรอ
ป้าไม่ได้เบี้ยวแต่ป้าไม่มีจริงๆ
ได้ ในเมื่อไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ งั้นก็ไม่ต้องคงต้องขายมันแล้ว
อย่าคุณพรอย่า คุณพรทำไมคุณพรทำแบบนี้ล่ะแล้วป้าจะเอาอะไรทำมาหากินล่ะเนี่ย
นั่นมันก็เรื่องของป้า ในเมื่อป้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ฉัน ป้าก็เก็บของย้ายไปขายที่อื่น
ป้าครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ แล้วนี่คุณทำอะไรป้า
แล้วคุณสองคนมายุ่งอะไรด้วย
จะไม่ให้พวกเรายุ่งได้ไงก็คุณทำลายข้าวของป้าเขาแบบเนี้ย
ก็ยายป้าเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ฉัน ฉันก็ต้องไล่สิ
โหคุณ แค่ไม่จ่ายค่าที่อะถึงกับต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้บ้านี่ออกไปไกลๆเลยนะ ป้า ถ้าป้าไม่เก็บของย้ายออกไปภายในวันนี้ ป้าเจอหนักกว่านี้แน่ ฉันเตือนแล้วนะ เอ้ยเหม็นเว้ย
ป้าผมว่าเข้าไปนั่งพักข้างในก่อนดีกว่าครับ เนี่ย ขนาดคนสติไม่ดี ยังสำนึกในบุญคุณข้าวไข่พะโล้ของป้าเลย
อืม เฮ้ยทำไมเจ้าของที่ป้าเขาหน้าเลือดขนาดนั้นน่ะ
อย่าไปว่าเขาเลย ป้าผิดเอง ที่ป้าค้างค่าเช่าเขาไม่ไปจ่ายเขาสักที
ที่ป้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอ่ะเพราะป้าคอยช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนใช่ไหมครับ
นั่นสิคะที่ป้าต้องมาลำบากแบบเนี้ยเพราะพวกเราแน่ๆเลยอะ
แล้วนี่ป้าจะเอาไงต่อครับ
ป้าก็คงต้องย้ายออกตามที่เขาสั่งนั่นแหละ
โอ้แล้วแบบนี้ป้าจะไปทำมาหากินยังไงอะคะ คนดีมีเมตตาแบบป้าไม่น่าต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เลยอะ
ป้าครับ ผมพอมีเงินเก็บจำนวนหนึ่ง มันอาจจะไม่มาก แต่มันน่าจะพอให้ป้าเปิดร้านเล็กๆได้ ป้าเอาไปหมุนก่อนนะครับ
ไม่ได้หรอก ก็พ่อหนุ่มบอกว่าจะเก็บเอาไปทำธุรกิจส่วนตัวไงล่ะ
ผมยังไม่ได้ทำตอนนี้หรอกครับป้า ต้องเก็บอีกเยอะ เนี่ยที่ผมมีเงินเก็บขนาดเนี้ย ก็เป็นเพราะป้าแหละให้ข้าวไข่พะโล้ผมกินฟรีทุกวัน ครั้งเนี้ย ผมขอตอบแทนป้าบ้างนะครับ
ใช่ค่ะป้ารับไปเถอะไว้มีอ่ะค่อยใช้คืนเขาก็ได้
งั้นก็ขอบคุณมากนะ จ้ะ ขอบใจทั้งสองคนเลยนะ ที่มาช่วยป้าเปิดร้าน อ่ะ ไข่พะโล้กับข้าว เอากลับไปกินที่บ้านลูก
โอ้ยขอบคุณนะคะป้า โห แล้วหนูก็ต้องขอโทษป้าด้วยนะคะที่ช่วยเรื่องเงินป้าไม่ได้อะค่ะเพราะหนูก็ต้องส่งกลับไปให้แม่รักษาหมดเลยอะตอนนี้ก็ ไม่มีสักบาทเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไร ป้าเข้าใจ
อ่ะ หนูนึกออกแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอช่วยป้าด้วยวิธีแบบของหนูก็แล้วกันนะคะ ฝากไว้ก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะ
นี่เลย ชึบ ไลฟ์สด แป๊บหนึ่งนะคะ มีคนดูเข้ามาดูแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ดาวเองนะคะ ตอนนี้ดาวอยู่ที่ร้านข้าวแกงป้าดานะคะ จะบอกเลยว่าร้านข้าวแกงป้าดาเนี่ยอร่อยทุกอย่าง โอ้โห โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะ เมนูเด็ดคือไข่พะโล้ค่ะ อร่อยมากๆ ติดใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะคะ
ใช่แล้วครับ และที่สำคัญนะครับ ป้าแกยังเป็นคนใจบุญ ช่วยเหลือคนลำบาก เนี่ย ให้ข้าวไข่พะโล้คนที่ยากลำบากนะ กินฟรีทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะตอนเนี้ย ป้าแกกลับมาลำบากเองซะงั้น
ใช่แล้วค่ะ เราสองคนนะคะอยากฝากให้ทุกคนนะมาช่วยอุดหนุนป้าดากันเยอะๆนะคะ ส่วนพิกัดร้านนะคะ เดี๋ยวดาวจะเช็คอินไปให้ แล้วก็มาตามพิกัดได้เลย มาอุดหนุนป้าดากันเยอะๆนะคะ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนค่ะ ป้าดาบ๊ายบายหน่อยเร็ว เรียบร้อยค่ะ
เงียบอย่างนี้จะขายไปรอดไหมเนี่ยเรา
ป้า ป้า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  เกิดเรื่องแล้วจ้า
เรื่องอะไรเหรอ
ก็คลิปที่ฉันเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเช้าอ่ะ มีคนเข้ามาดูมากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กันเพียบเลยอ่ะป้า
จริงเหรอ
จริงจ้า ป้าเนี่ยดังใหญ่แล้วนะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ วันนี้ต้องมีคนมาอุดหนุนป้าเยอะแน่เลยอ่ะ แล้ววันนี้ป้าขายได้บ้างยังคะ
ยังเลยป้ายังขายไม่ได้เลย
หรอ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าก็มาเนาะ
ป้ารู้ไหมเนี่ยคลิปป้าดังใหญ่แล้ว
ป้าเพิ่งรู้จากแม่หนูดาวเมื่อกี้นี้เอง
คนดังคนดัง
อย่างเงี้ยต้องขายดีแน่เลย
ใช่
ป้าใช่ไหมคะที่ขายข้าวราดไข่พะโล้ที่ดังในเน็ตปะ
ใช่จ้า
ใช่จ้ะ ฉันน่ะเป็นคนถ่ายคลิปป้าเอง
งั้นฉันเอา20กล่องค่ะป้าพอดีเพื่อนที่ทำงานฝากมาซื้อด้วยค่ะ
20 กล่องเหรอ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยวหนูช่วยด้วยค่ะ
จ้าจ้าเอาเลยเอาเลย
สวัสดีจ้า นี่ใช่ร้านข้าวแกงที่ดังในเน็ตตอนนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่จ้า
งั้นฉันเอาไข่พะโล้2 กล่องจ้ะ
จ้าต่อคิวเลยนะจ๊ะ ถ้าขายดีแบบนี้ป้าคงมีเงินใช้พ่อหนุ่มเร็ว
เรื่องนั้นน่ะเอาไว้ก่อนดีครับป้าผมว่าตอนเนี้ยนะป้าต้องไปทำไข่พะโล้เนี่ยเพิ่มอีกหม้อแหละหม้อเดียวไม่พอแน่ๆ
จ้าจ้าจ้า
ขายดีใหญ่เลยนะคะป้า
จ้าจ้าจ้า
มาเดี๋ยวหนูช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ต้องมีหม้อสองหม้อสามแน่ๆ
จ้า